สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ พบกับเราช่องพลายหม่ำ Channel ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ พบกับเราช่องพลายหม่ำ Channel ค่ะ วันนี้มาดู พ่อนะคะป๊อกกี้มานอนเป็นเพื่อนน้องใบบุญนะคะ หลังจากที่ไปตัดหญ้าหาอาหารมานะคะเหนื่อยๆนะคะ เห็นน้องใบบุญนอนก็มานอนเป็นเพื่อนนะคะ นี่จะมาให้แม่เหมยกล่อมนะคะ ทั้งพ่อทั้งลูกเลยนะคะ กล่อมป๊อกกี้ด้วยแล้วก็กล่อมน้องใบบุญด้วยนะคะ เนี่ยท่านอน สาวน้อยตุตะของเรานะคะ นอนอ้าปากเลยนะคะ นอนอ้าปากหวอเลยนะคะ นอนพักเย็นๆนะคะ นะคะ ความรักความผูกพันของคนนะคะ กับช้างนะคะ นอนด้วยกันนะคะ จะตัดแมลงค่ะ ไปปลุกลูกแล้วนะคะ ปลุกน้องใบบุญ แม่เหมยไปปลุกก็ยังไม่ตื่นนะคะ ขออนุญาตใช้เสียงเบาหน่อยนะคะ เพราะว่าน้องใบบุญนอนอยู่นะคะ เต็มหัวเลย <laughs> แม่เหมย แม่เหมยปลุกลูกแล้วไม่ตื่นนะคะ นี่เรียกว่านอนหลับสนิทนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ท่านครับ สวัสดีผู้รับชมในที่นี้ครับ ตอนนี้กำลังนอนครับกำลังนอน ก็มานอนเป็นเพื่อนครับ เดี๋ยวจะมาพัดวีให้
ตื่นแล้วตาหล่อตามตามไปเลยเลยพ่อ มาแล้วแม่เหมยปลุก นอนนอนนอนละนอนลงแล้วลูกแล้วนอน โอ้นอนตื่นมาดูพ่อเฉยๆ โอ้นอนท่านี้แหละนอนท่านี้แหละ ไม่ยอมนอนนะเห็นพ่อดีใจใหญ่เลย หอมหอมแก้มหอมแก้มโอ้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 ตุตะอุดูตุตะของเราลุกแล้วนะคะลุกแล้วนะคะตอนนี้ลุกแล้วนะคะ
บิ๊กดูเรื่องไป
นอนนานแล้วนะคะเพราะว่า ตัดหญ้ามาถึงก็นอนก่อนหน้านั้นอีกนะคะ เอาหญ้ามาให้แม่หมวยกินนะคะดูเอาพ่อไปเล่นแล้วพ่อ
เอา อะไรอีก
เอาพาพ่อเล่นแล้ว
เอาพ่อไปไหนเอาผ้าไปไหนเอามีอะไร
เอาให้แม่แล้วแล้วลูกแล้ว
เอาไม่เอาผ้ามานี่
เอาไปแล้ว
ตื่นมาหาเรื่องเล่น ตื่นมาหาเรื่องเล่น นอนลงครับพ่อเดี๋ยวพ่อให้นอนเองมั้ย ไม่ครับ
<laughs> ตื่นขึ้นมาก็กินเหมือนกันนะคะ กินเหมือนแม่ แม่เหมยกิน กินเก่งน้องบุญก็กินเก่งเหมือนกันนะคะ
ใครยังเจอ
เนี่ยนั่งกับพ่อนะคะ
เฮ้ยนอนกับพ่อมาให้พ่อให้นอนมามามาไม่เป็นไรไม่เป็นไรมามา ให้พ่อให้นอนมาให้พ่อให้นอนมา โอ้ยอยากนอนกับพ่อ โอ้ยมามามา อืมลูกสาวพ่อ โอ้ยอยากนอนตักพ่อโอ้เดี๋ยวพ่อให้นอนไม่เป็นไรเดี๋ยวพ่อให้นอนเดี๋ยวพ่อให้นอนไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวพ่อเกาหลังให้ โอ้ให้พ่อเกาหลังให้แบบนี้โอ้ โอ้เดี๋ยวพ่อเกาหลังให้ พี่ดำมากวนพี่ดำมากวนไม่ได้เลยพี่ดำพี่ดำ หยุด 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 หยุด
โอ้พี่เหมย
ไม่เหมือนอะไร
ไหลพี่ดำแล้วนะคะ
ลีลีข้าวสาร
เล่นลีลีข้าวสารเลยนะคะ ตื่นขึ้นมาพาเล่นเลยนะคะ <laughs> เร็วนะคะ เร็วมากเลย
สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ท่านครับสวัสดีผู้รับชมในครั้งนี้ครับ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับตอนนี้ก็ใบบุญนอนนานนะครับนอนได้สองชั่วโมงกว่าแล้ว ตื่นมาก็ได้เวลาครับนี่ครับ มาครับ มาเล่นหา เดี๋ยวให้ใบบุญกินนมครับนี่เดี๋ยวรอดูครับว่า ใบบุญจะกินนมไหมดูนะ เอามา นี่ เดี๋ยวไม่เคยเห็นที่ไหนครับที่นี่ทีเดียวครับ ช้างกินนมกับคนครับเคยดูนะเดี๋ยว เดี๋ยว ใบบุญเมื่อเช้ายังกินนมพ่ออยู่เลย
ดูดดูดดูดไหนเป็นไงเป็นไงคะดูดอายอาย
ไหน เดี๋ยวมาตรงนี้ มามาเลย
อาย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 อ่ะดู ดูดู
โอ้ย ใบบุญ
ดูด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 
ใบบุญทำอะไรถ่ายรูปนี้
ดูดดูพ่อนะคะ
จะดูดนมคนอื่นเขาทำไมทำแรงแท้
จะ
ดูมีมีจุ๊บปากด้วยดูจุ๊บปาก โอ้ยนมขาดนะมั้งหัวนมนี่ โอ้ยบุญ มาให้ดูนมมา มา ดูดนมดูดไหม ดูดไหม
ไม่เอาละไม่
บอกว่าไม่ไหลบอกไม่ไหลพ่อน้ำนมไม่ไหลเลย
ไม่มีน้ำนม
กินนมพ่อไหม
ไม่อร่อยมันนมไม่เหมยเลยก็
มา ทานนมมาพ่อให้ทานนม มา ดูเอา โอ้ยโอ้ยหัวนมขาดแล้วพี่น้อง โอ้ยโอ้ย ปิดปากให้พูดด้วย หายใจไม่ออก ไอ้บุญทำไปทั่ว ดูดนมพ่อด้วยดูดนมแม่เมยด้วย ตัวนี้ นะครับเดี๋ยว กี่นาทีละ อยากขี่หลังพ่อไปเที่ยวไหม ไปไหม มา
ยก
เดี๋ยวให้ขี่หลัง ขึ้นมา เดี๋ยวตรงไหนดีเนาะ ตรงไหนดีมา มานี่ก่อนเดินมานี่ก่อนมานี่ก่อนเดี๋ยวให้ขี่หลัง เออมา อันนี้นี่อ่ะได้แล้วได้จังหวะแล้ว ค่อยๆขึ้นนะต้องรีบนะเดี๋ยวให้ขี่หลังดีๆอ่ะเอาขาขึ้นก่อนเอาขาขึ้นก่อนเอาขาขวาขึ้นก่อนขาขวาขึ้นก่อน ค่อยๆขึ้นนะค่อยๆนะเบาๆนะเดี๋ยวเดี๋ยว ตั้งหลักก่อนเดี๋ยว เดี๋ยวอ่ะขึ้นมา มา อุ้ยทำไมยกขาสูงจัง อุ้ย อุ้ย
พ่อถ้าทักตัวพ่อไม่ไหวอะ
โอ้ยเดี๋ยว
ขึ้นหลังอะขึ้นหลัง
ค่อยๆขึ้นเดี๋ยวจะขี่หลังมา ตอนนี้มีการขี่หลังพ่อครับมา นะ
ดูพ่อจะเวนไปอีกหรือเปล่า
ค่อยๆนะ ค่อยๆนะ โอ้เสียหลักเสียหลักโอ้ย
ขึ้นเร็วขึ้นแรงด้วยนะคะดีใจได้ขึ้นหลังนะ ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว ลงดูสิดูสิลงคนนั้นโอ้ยโอ้ย โอ้ยดูตะอยากนอน มามา โอ้เอาใจพ่อแล้ว โอ้คนนี้ เดี๋ยวพ่อเกาให้พ่อเกาให้ เดี๋ยวพ่อเกาให้ นี่พ่อเกาให้ โอ้ โอ้อยากนอนโอ้ลูกสาวพ่ออยากนอน อยากนอน เดี๋ยวก็มันบิ๊กไปไหม
กล่อมนอนแล้วนะคะกล่อมนอนอีกรอบนะคะ จะนอนที่ไหนเพิ่งตื่น <laughs> อยากเล่นนะ นี่คือการพักเบรกของน้องใบบุญนะคะพักก่อนแป๊บหนึ่ง <laughs>
หลับแล้วเยอะหลับแล้ว หลับแล้วแม่หมวยหลับแล้ว หลับแล้วเยอะหลับแล้วโอ้หลับไปหลับโอ้ไม่มีใครว่าไม่มีใครว่า นอนไปนอนไป
หลับที่ไหนดู
เอาอีกทีเปิดอีกทีเลย
เนี่ย
ร้อนครับบรรยากาศร้อนกันเลยให้น้องนอนนะครับ ให้น้องนอนหนุนตักน้องชอบนอนหนุนตักครับ โอ้ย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  โอ้ยอยากนอนนี่พ่อกวักให้ พ่อกวักให้โอ้ ทำไมสบายแท้เจ้าหญิงนี่ เจ้าหญิงของพ่อทำไมสบายแท้ มีคนให้นอนนี่
ยิ้ม ดูดูดูอาปากยิ้ม
มีมีหมอนให้นอนเกยด้วย
อาปากยิ้มเยอะๆแล้ว <laughs> ดูยิ้มเลยยิ้มแล้ว <laughs> กัดเลยกัดเลยนี่ จ้าเอลุกขึ้นแล้วแล้วกัน
จ้าเอ จ้าเอพ่อพัดให้หนูเหรอเออพ่อพัดให้มาพ่อพัดให้โอ้นอนอีก พ่อพัดให้หนู นี่พ่อพัดให้หนู พ่อพัดให้หนูหนูอย่าขยับสิเดี๋ยวพ่อขี้แตกกันแบบนี้ หนูโอ้ ไม่ว่าแล้วไม่ว่าแล้วไม่ว่าแล้วนอนไปไม่ว่าแล้ว มาสะกิดกา โอ้เดี๋ยวพ่อเก่าให้โอ้ โอ้ยพ่อพัดให้พ่อพัดโอ้ โอ้พ่อว่าหนูไม่ว่าแล้วไม่ว่าแล้วไม่ว่าแล้วไม่ว่า ไม่ว่าแล้วไม่ว่าแล้ว ไม่ว่าแล้วไม่ว่าแล้ว เออไม่ว่าแล้ว คุยกันก่อนมีอะไรนั่งคุยกัน
คุยกันก่อน
อ่ะลุกกัน มีอะไร โอ้อยากนอนทับอีกโอ้นอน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 โอ้ยนอนอีกนอนท่านี้เออนอนท่านี้ก็นอนอ่ะโอ้ยเอาใจเอาใจ พ่อเอาใจงวดนี้บอกตรงๆนะ พ่อเอาใจแล้วงวดนี้ขอสามตัวนะ โอ้โหไม่ให้พูด ไม่ให้พูด โอเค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 ไม่พูดไม่พูดไม่พูดเรื่องเรื่องการพนันไม่พูดไม่พูด
การพนันไม่ดี
โอเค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 ไม่พูดไม่พูดเออไม่พูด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 แล้วไม่พูดแล้ว โอเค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 ไม่พูดไม่พูดไม่พูด ไม่พูด โอ้อยากนอนโอ้โอ้ โอเค เออเดี๋ยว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 งวดนี้ได้อะไรบอกพ่อสิได้อะไร บอกพ่อได้ได้อะไร อะไรโอ้อยากนอนอีกโอ้อยากนอนอีก ดูครับดูครับดูปากนะ
<laughs> ยิ้ม
ดูเยอะเย้ยอ่า ลูกสาวพ่อรักมากเลยคนนี้ นี่ครับความผูกพันของคนกับช้างครับอยู่ด้วยกันแล้วก็เลยสนุกครับไม่ให้คลายเครียดครับ เหยียบขาดเละแล้วมันขาด ลูกสาวพ่อ ลูกสาวพ่อลูกสาวพ่อ
ยิ้มไปยิ้มด้วยยิ้มด้วยยิ้มได้ปากและลิ้นเหมือนพี่หม่ำเลยนะคะ
จุบปากจุบปากจุบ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  จุบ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 ปาก เดี๋ยวพ่อพัดให้ นี่ครับความสนิทสนมของคนกับช้างครับรักกันครับ อยู่ด้วยกันดูแลกันไปครับ ขอขอบคุณครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับที่ให้การติดตามรับชมครับคลิปสนุกของเราแบบนี้ครับ มีอะไรมีอะไรมีอะไรอีกมีอะไรอีก มีอะไร มีอะไร มีไหมได้โอ้มามามีอะไร โอ้กระซิบโอ้โห โอ้อยากนอนอีกอยากนอนอีกอ่ะนอนก็นอนอ่ะนอนก็นอน ให้พ่อพัดให้อีกมาพัดให้ โอ้สบายจังลูกสาวนี่ เกิดมาทำไมสบายแท้เจ้าหญิงน้อยนี่ เจ้าหญิงน้อยๆนี่
มีทั้งแม่มีทั้งพ่อพัดให้นะคะ
มีทั้งแม่ทั้งพ่อดูแลนี่ ทำไมมันสบายแท้เจ้าหญิง
นี่สังเกตดูเจเหมยนะคะ มีพ่อพัดให้กินหมดเลยนะคะ <laughs> ในมือไม่มีเลยนะคะ
โอ้โอ้ถูกอกถูกใจลูกโอ้ถูกใจพ่อลูกสาวพ่อนี่
กินหมดเลย
รักมันมากคนนี้นี่ แม่คนนี้ รักมันที่สุดในโลกเลยครับคนนี้อ่ะ คนนี้ โอ้ลุกขึ้นอีกลุกขึ้นอีกโอ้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 ไม่ไหวแล้วหนูจะลุกแล้วแหละ มีอะไรมีอะไรคุยกับพ่อลูกอ่ะลูก โอ้
อ้อนอ้อนอยากได้อะไรหรือเปล่า
อ่อนพ่ออยากได้อะไรอยากได้อะไร มีอะไรบอกพ่อ มีอะไรบอกพ่อตรงๆนะ โอ้ไม่ให้พูดให้พูด ปิดปากไม่ให้พูด เนี่ยครับเป็นความน่ารักของใบบุญครับที่คงความน่ารักให้เห็นนะครับ จ้าลูกสาวพ่อ รักมันเลยคนนี้มันรู้คนนี้นี่โอ้แม่ ถึง นอนผิดข้างพ่ออยู่ฝั่งนี้ ลงผิดข้าง โอ้โอ้คุยกับพ่อโอ้โอ้พ่อแกล้งโอ้พ่อไม่ได้แกล้งพ่อไม่ได้โอ้นอนฝั่งนี้นอนฝั่งนี้อ่ะนอนนอนนอนมานอนนอนมานอนมานอนมาโอ้นอน คนนี้นี่ เนี่ยครับเป็นคลิปน่ารักของใบบุญครับที่หาชมวันไหนได้ชมวันไหนก็น่ารักวันนั้นแหละครับมีความน่ารักให้ชมอีกเยอะใบบุญครับ
เนี่ยเรียบร้อย ยิ้มไปยิ้มออกมาแล้วนะคะ
ไหนไหน แลบลิ้นใส่
<laughs> นี
อีเด็กดื้อแลบลิ้นใส่แม่แม่บุลูกแลบลิ้นใส่แม่
่
เอฟ ซี ลูกสาวพ่อ สาวพ่อคนเดียวนี่ ลูกสาวพ่อ
ชอบพ่อกี้เอาใจนะคะ
นี่ครับลูกสาวพ่อโอ้ดูนอนสิไม่ต้องมาคับเลยนะเนี่ยถ้าอยากนอนเนี่ยเห็นไหม โอ้ โอ้ ครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับขอบคุณ เอฟ ซี ท่านครับในการติดตามรับชมครับ คลิปน่ารักน่ารักแบบนี้ไม่ได้จบง่ายๆครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วด้วยครับฝากกดติดตามด้วยใกล้ถึงแสน sub แล้วครับก็อยากให้ถึงแสนเร็วๆครับขอบคุณแม่ เอฟ ซี ท่านครับในการติดตามรับชมวันนี้ก็เป็นคลิปสนุกๆครับดูครับท่านอนในเด็กหญิงใบบุญของเราวันนี้ผมก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับใบบุญ bye bye แม่เลย bye bye
บ๊ายบาย
bye bye
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบอกภาษาอังกฤษ
Hello. Thank you very much for watching. Have a nice day. See you here again please. Bye bye. สวัสดีค่ะ
ดู <laughs> จะนอนทับอย่างเดียว